ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เฮียอะไรเนี่ยโอเคแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไร บัค ROV ตัวละครนะครับผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นกันอีกรอบนะเป็น part 2กันละกันนะใครอยากที่ทำ part 3ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะฮะเฮ้ยตัวนี้เชี่ยไม่ติดหรอ โอ้โห เฮ้ยเอาจะดูเท่คือแม่งไม่ติดตัวบางตัวนะครับมันจะได้แค่บางตัวเท่านั้นก็คือไอ้ skin wave นี่คือแอนิเมชันมันจะไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยมันจะพิเศษนะเดี๋ยวลองหาใหม่อีกทีดูดิว่าจะได้ตัวอะไรรอบนี้ มา ตัวอะไร อุ้ย อุ้ยล็อกซี่โอ้ นี่ฮะเอาไปไหนอะ เอาเฮ้ย เฮ้ยไม่ใส่เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้แย่กูไม่ได้โฟกัสหน้าเลยโอ้ดูหัวดิหัวเถิกนะครับผมไอ้เหี้ยแล้วไม่ใส่จริงๆเอาโลโห ไอ้เปิดมาตัวแรกก็เฮเลยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้แย่ละกู โอ้ ไอ้เหี้ยดูหัวเถิกนะทุกคนโอ้โหดูข้างหลังดิอุ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใส่อะไรเลยวะเหี้ย โอ้ยแย่แล้วทุกคน โอเคเปลี่ยนตัว ก่อนที่ช่างจะบิน ไอ้เหี้ยเปิดมาก็เจอแบบประเด็นเลยทุกคนเอ้ยตัวนี้ต่อไปเป็นอิกกี้นะครับผมนะเอ้ยแต่ไอหมอนี่เป็นผู้ชายนี่หว่าใช่ปะ โอ้ดูท่าทางเขาดิครับผมแต่หัวเถิก ส่วนใหญ่ก็จะหัวเถิกนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นของตัวอาญานะต้นแบบของอาญานะครับผมเนาะ โอ้ชิตามันน่ากลัวจังวะทุกคน เดี๋ยวดูมันดูแห้งมากเลยทุกคนดูดิเจ๊
There was once a day that I would pray for you.
โอ้โห ผมแห้งแรงน้อยโอเคฮะเปลี่ยนตัวดี
I'd go and misbehave just so you'd notice too.
กว่าฮะ
Sneaking looks up and down from across the room.
โอเค
Damn, what a hell of a view. I feel good,
ได้อะไรโอ้โหเฟ นิก
you look great. I like you,
เข้าไหม
I can't wait. A first time, a first date.
ไม่ เข้าอ่ะทุกคน มันแอนิเมชันมัน แบบ
You're so fine,
ตึงๆมาหน่อย
I'm so late. You sip wine, I drink straight.
<laughs> โอ้เป็นแบบนี้ฮะ
Don't waste time to my place. I feel my
โอเคเปลี่ยนตัวดีกว่า
heart erase. So catch me if I fall.
โอ้ยเอนโซเอาเอนโซแม่งยืนนิ่งเลย โอ้โหแม่งยืนนิ่งโอ้ อยากเห็นเอนโซเพราะหนึ่งเพชรดี โอ้ไม่เป็นไรเปลี่ยนตัว ไม่เจอตัวไหนที่มันเด็ดเท่าคิกซี่แล้วอ่ะเอ้ยล็อกซี่แล้วเอ้ยโอ้ เอ้ยได้อยู่นะเอ้ยแอนิเมชันแบบ 100% เลย
I'm falling
อุ้ย แต่ทำไมคอมันสั้นอย่างนั้นนะ โอ้ยแย่ลุกตัวแม่กูไปหมดละ
I'm loving your
<laughs> หมดละตัวแม่ เฮ้ยได้อยู่นะผมว่าดูน่ารักนะมันดูแบบป้อมๆดี โคตรเหี้ยเลยกูดูดิคอมันสั้นไปหน่อยวะทุกคน เออ โอ้ยแล้วมีคอกว่านี้ผมว่าแม่งโอเคเลย perfect เลย โอเคตัวต่อไปมีอะไรบ้าง ดูได้จะได้ตัวอะไร อุ้ย ไอริ โอ้ อุ้ยไม่ได้แย่นะ เฮ้ยทำไมขามันตรงน่องมันเหลี่ยมๆงั้นนะ ตรงหัวเข่าอ่ะ เออก็ไม่ได้แย่นะผมว่า <laughs> โอ้แต่ผมแม่งมั่วไปหมดเลยผมแม่งมาอยู่ข้างหน้าฮะทุกคนโอเคเปลี่ยนตัวดีกว่าโอ้ไม่มีตัวไหนเด็ดๆเท่าสู้คิกซี่ได้แล้ววะทุกคนเชี่ย เอ้ยไม่ใช่คิกซี่ดิล็อกซี่ ได้ตัวอะไรอ๋อมืดหมดเลยเอาไม่มาแล้วเหรอ เอามืด <laughs> เอามืดหมดเลย เปลี่ยน ขอตัวเด็ดๆอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้คิกซี่ กลายเป็นตัวนี้ครับผมฮะเป็น skin ของทัตสึมากิ อุ้ย เอาไปทำแก้มป่องกันนะไอ้เหี้ยเหมือนกำลังงอนอยู่เลย โอ้ยมันก็ดูน่ารักอยู่ดีนะแต่คิ้วมันดูแปลกๆกันไม่รู้ทุกคน ใช่บอกว่ามันดูดีเปล่าเนี่ยสรุป ก็ไม่ได้แย่พูดอย่างนี้ดีกว่าเออ โอ้โห ดูข้างๆมันน่ากลัววะเฮ้ โอเคเปลี่ยนตัวมันเหมือนหุ่นยนต์มากกว่าเหมือนแบบหุ่นกระบอก โอเครอบนี้ได้ตัวอะไร เอ้าไม่ติด อุ้ยซิว โอ้ยซิวยืนนิ่งเลยทุกคนโอ้มัน ยืนค้างเลยทุกคน <laughs> เพราะมันแอนิเมชันไม่เหมือนคนมั้ง โอ้เป็นตัว เฮ้ยได้อะไรอ่ะโอ้ตัวเดิมเปลี่ยน อุ้ย โอ้ไม่ตีนอีกอะแม่งไม่ขยับมันค้างเพราะมันเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกอะไรเวฟอะเออมัน skin wave เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ถ้ากูทำแบบนี้ โอ้เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเหี้ยวะ เฮ้ยโอ้ เห็นชัดอยู่เนี่ยเอาออกอีกได้ปะ ไม่ได้แล้วปิดหน้าหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลยกูเนี่ย โอ้ เกมดีใส่ใจทุกรายละเอียดทุกคน แต่สู้คิกซี่ไม่ได้เอ้ยคิกซี่อีกแล้วล็อกซี่ เป็นตัวเดียวปะ เอ้ยโอ้โหตัวเดิมเอนโซมันไม่ดิ้น
Losers, we're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
ตัวอะไรวะ เฮ้ยน้ำแข็งตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เชี่ย <laughs> หัวหน้าสึกยะกูไอ้เชี่ยเอ้ยมึงทำอย่างนี้แล้วใครจะรับถือมึงเนี่ย โอ้โห โอ้หมดละร่างบังไค เชี่ยเอ้ย พี่สึกยะโอ้โน มึงทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยใครจะนับถือเนี่ย <laughs> ไปถึงหัวหน้าเลยนะ <laughs> ลองหมุนดิไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค ไอ้แย่ละกูเอ้ยหัวหน้า ไม่มีใครนับถือละ ท่าทางสดิสดิ้งเปลี่ยนตัวดีกว่าฮะไป ได้เป็นตัวอะไรฮะ อ๋อน่าจะดำค้างอันนี้ น่าจะต้องเปลี่ยน โอ้ยโอเป็น บอทอสทุกคนเอ้ยบอทอสไม่ขยับเฮ้ยแต่บอทอสเฮ้ยอะไรตัวอะไรวะข้างในอะ เทลเหรอ <laughs> ไอ้เฮ้ยมันรวมร่างกันแล้วทุกคน <laughs> ถ้าจำไม่ผิด skin นี้แบบว่ามันจะมาคู่นี่มันก็เลยแบบ ค้างอยู่ตรงนี้ซ้อนกันสองตัวเลย โอเคเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
โอ้ยลุง
Every day and I'm impatient, hoping one day
โอ้ยทำท่าทางสิสดิ้งไม่ดีนะ ไม่มีใครนับถือนะ
shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing.
ไม่ เอามีแค่นี้เองเหรอโห
Thousand faces, hey.
ผมอยากเห็นแก๊กว่ะเย้
Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit.
เฮ้ยลุงอีกแล้วเฮียมาเป็นลุงหนวดอีกละอีกนิด
Grip and lose a gift, oh.
โอ้ย โอ้ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่แอนิเมชั่นไม่ค่อยดี เปลี่ยน
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ได้ตัวอะไร โอ้ยโหบิ๊บโอ้โหแต่แม่งค้างเป็นหุ่นยนต์ตรงนี้แน่เลยดูทรงแล้วเนี่ยนั่นไงกูว่าละ เอ้ยไม่มีตัวอะไรสู้ล็อกซี่ได้สักตัวเลยวะทุกคนล็อกซี่ number one ผมรู้ทุกคนก็คิดแบบนั้น
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why?
เฮ้ยด้วง เฮ้ยด้วงมันยืนเฮ้ยยืดด้วงเต้นด้วยทุกคน
That all seem to cause disturbance. Yo,
โอ้ ขามันดูหงิกๆไงไม่รู้แล้วเปลี่ยนตัวดีกว่าเฮียเลยเถอะ
Different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to
เฮ้ยอะไรอะ
with you, just go get your own
ปลาดุกเหรอนี่ไงกูว่าแล้วโอ้โหไม่มีแขนไม่มีขาก็ยังพยายามอีก <laughs> เฮ้ยดุกดิกดุกดิก <laughs> โอเคอะเดี๋ยวไปลองดูแนว support แล้วมันดีกว่า
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth
เฮ้ย เหี้ยเห็นอะไรแวบๆเฮ้ยเหี้ยอะไรด้วย
put there to make you sit. Listen to what they give.
เฮ้ย
Don't ask questions, shut your lid.
อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่ตลกไอ้ เหี้ยตาหลุดออกมา
Yeah, don't ask questions, shut your lid.
เลย ไอ้เหี้ยอันนี้ น่ากลัวละอันนี้คือน่ากลัวแล้วทุกคน
And go get off the grid.
เฮ้ย
Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it.
ไอ้เหี้ยน่ากลัวจริง เฮ้ยเอาแย่แล้วทุก
Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
คน ไอ้เหี้ยน่ากลัวจริงอันนี้ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เหี้ยน่ากลัวเอ้ยเนี่ยอันเนี้ยโคตรน่ากลัวเลย เปลี่ยนดีกว่า โอ้ยช้างได้ช้างรอบนี้ เหี้ยช้างกู ไอ้เหี้ยเฮ้ย
Every day,
โอ้ โอ้
late at night, not okay. All I want,
เหี้ยอะไรเนี่ย
and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
ไอ้ แม่งมาดู ก็ไม่รู้ นะ งวงหายไปไหน วะ
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
งวงช้างหาย เหลือแต่งา
I like to be my own worst enemy. There's no way, what's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
เฮ้ย อุ้ยโอ้ได้เบียคุยะ
Better change my mindset, meditate.
เฮียหัวหน้าเบียคุยะกูโอ้ย
It's pretty cool that I'm alive and have better days.
น้องไอ้ เฮียเต้น
I could walk, see, hear, I should celebrate.
ไอ้หัวหน้าเบียคุยะไอ้
Think I could change my mind, maybe elevate.
เฮียเอ้ยแล้วใครจะนับถือมึงเนี่ย โหล
Living life every day,
อุ้ยเชี่ยเป็นไงควบคุม
late at night,
ดึงสติ
not okay.
เฮียเหมือนตอนที่สู้กับอะไรวะเอ็ดฟาด้า
All I want, and I pray, all I need are some better days.
โซมาลีลูลูสใช่ป่าวะชื่อ
All I need are some better days.
เลอซูดิเลอลู
'Cause all I want, and I pray,
เฮีย
I believe in the better days.
ควบคุม สตินี่ ไงเชี่ย
Kinda stuck between a rock and a hard place.
เป็นไงสมแล้วที่เป็นหัวหน้า
Do I work hard or live at my pace?
โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็
You're only young once, yeah, that's all great.
ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่
But I also want a future where I'm okay.
อยากให้ผมทำ part 3ก็
Living life is doing lots of cocaine.
ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะ
Wait, no, it's living with no shame.
ก็
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
ที่เด็ดๆ เลยผมว่า
I guess it's different for each of us, and that's okay.
ล็อกซี่ตัว เดียวนะครับผมนะโอเค bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye
Well, I just wanna